เทคนิคในการวิ่งหนีฝุ่น PM 2.5 นะครับ เลือกช่วงเวลานะครับที่อากาศเนี่ยปลอดโปร่ง ช่วงอากาศที่นิ่งหรือว่ามีหมอกควันเนี่ยจะทำให้ฝุ่นนะครับคือค้างนานขึ้น 2นะครับเช็คค่าฝุ่นผ่านแอปก่อนออกวิ่งทุกครั้ง ถ้าหากค่าสูงนะครับให้ปรับไปวิ่งในพื้นที่ร่มนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นวิ่งในอาคารหรือว่าในยิมแทนนะครับ 3นะครับสวมอุปกรณ์ป้องกันฝุ่นนะครับแบบกระชับจะช่วยเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้สะดวก แล้วก็ลดการรับฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับในช่วงขณะที่เราวิ่ง แล้วก็4นะครับเลือกเส้นทางที่ห่างจากถนนใหญ่นะครับ บริเวณรถเยอะนะครับ มักจะมีฝุ่นสะสมมากนะครับ พยายามเลือกสวนสาธารณะนะครับ หรือว่าทางวิ่งที่โปร่งโล่ง แล้วก็ปรับจังหวะวิ่งนะครับ เป็นแบบสโลว์นะครับ เพื่อร่างกายของเราเนี่ยรับภาระน้อยลงในวันนะครับ ที่อากาศเนี่ยมีฝุ่นสูง อย่าลืมนะครับ หลังวิ่งให้ดื่มน้ำอย่างเพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายนะครับ แล้วก็สดชื่นชดเชยการสูญเสียน้ำนะครับ จากการที่เราออกแรงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สารอาหารที่เหมาะกับช่วงฝุ่นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินอ e, โอเมก้า 3 แล้วก็โพลีฟีนอลจากผักผลไม้สีเข้มนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับ